ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับผม เอพริลฟิชชิ่ง ครับ ก็หายไปนานเลยนะครับหลายสัปดาห์อยู่ ก็ฝนตกนะครับวันนี้ก็พอจะมีแดดบ้างแล้ว ก็เดี๋ยวมาตกปลากันนะครับวันนี้มาตกปลาหน้าดินที่คลองลังเรือนทองนะครับ ก็ไม่ได้มานานก็ค่อนข้างรก นะครับก็มีที่ว่างนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะลองตกดู นะครับเดี๋ยวดูใหม่จุดนี้ก็อยู่ เนี่ยนะครับอยู่ตรงท้ายคลองลำลูกบัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำไหลออก นี่ ตรงนี้จะเป็นเวิ้งว่างๆนะครับตรงนั้นก็มีด้านซ้ายนั้นก็มีเวิ้งว่างๆ ถ้าขึ้นไปก็จะเป็นผักตบแล้วนะครับ ทางขวานี้ก็ยังไม่ได้วิ่งไปดูนะครับก็จะเป็นผักตบผักตบยาวไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ตกตรงนี้แหละครับผม ตามเวลาครับแข่งกับฝนเผื่อฝนมานะครับ วันนี้ตกสองคันนะครับผมเหยื่อเป็น ทำลำบ่มมาตัวใหม่นะครับ เอ่อเดี๋ยวมาลองเล่นดูผสม ขนมปังป่นแล้วก็ลำเพิ่มลงไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวเบ็ดเกี่ยวโฟมนะครับ ก็เดี๋ยวลองลุ้นดู ตัวเบ็ดจีนุ ศูนย์จุดห้า สองตัวนะครับ ปลาขึ้นดีมาก จังกวาดหรือเปล่า น้ำใหม่มันเยอะนะครับ ปลามันก็ยังแบบตื่นตื่นน้ำอ่ะ ประมาณสาม สามสัปดาห์ได้นะครับ ฝนตกทุกวัน แล้วก็ไม่ใช่ตกแล้วว่าจะจะหยุดฟ้าโปร่งนะคือก็ครึ้มอยู่อย่างนั้น มืดไปหมดอย่างเงี้ย เดี๋ยวช้อนกุ้งฝอยนะครับ พอมี ปลาอะไร กำมัง ไม่อยู่ โอเคครับ กินสองทีนะครับสองคันคันละที ได้ตัวเดียว อันนี้ก็เดี๋ยวห้อยกุ้งฝอยหนึ่งตะขอนะครับทั้งสองคัน เผื่อเจอพวกขยงสวยๆ โอ้โอ้โอ้ อยู่ครับ สู้ด้วยสู้ อือไปแห่สวยๆครับ อืม กินเม็ดโฟม นะห้อยกุ้งฝอยเหมือนเดิมครับ อืม กุ้งฝอยตัวเดิมนั่นแหละ กระมัง อันนี้ครับ เมื่อกี้ลองดูเลนเลนมันมัวเหมือนไอน้ำนะครับ เออ ฝนก็ไม่ได้โดน ไอน้ำขึ้นกล้องเฉยเลย โอ้โหผักมันหลุดเกาะออกมาแล้วนะ นะผักลอยไปชิดซ้ายหมดแล้วนะครับ ลงแล้ว หอยกุ้งฝอย เอาเอาอันนี้แน่นอนละ กำมังสวยๆครับกินกุ้ง อันนี้เป็นเม็ดโฟมทั้งสอง สองขอแล้วนะครับ ขี้เกียจช้อนกุ้งนะครับ กินสายไกลนะครับสายใกล้ยังเงียบอยู่ มีตึกตึกติดนิดนิด คือปลามันไม่ได้กินถี่นะนานๆกินแต่ว่าตอดก็ตอดเรื่อยๆ เหมือนจะอยู่ กินเบานะครับกำลัง เกี่ยวเม็ดโฟมทั้งสองคอ อันนี้น่าจะคอมอันนี้ ตีคอมตัวเอง เทพ อยู่ครับ ควงมาเลย อ่ามาอีกตัวหนึ่งครับ คล่อมกันไปคล่อมกันมาตีเบ็ด คล่อม คล่อมแล้วคล่อมอีก เป็นไงคันนี้ อยู่ กำลัง ไม่มีแรงลากนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่อยู่ เสียดาย ไม่อยู่ สองตัวติด ดึงสวยๆสองทีครับ วืดสองคันเลย อุ้ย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  ทำไมเบาจัง อุ้ยอุ้ย อุ้ย สู้สู้ อ๋อตะโกก หืม มาอีกหนึ่ง เฮ้ยหลุด หลุดครับ สวัสดกึกหลุดไปเลย คันคันซ้ายคันซ้าย คันซ้าย คันซ้าย อุ้ยปลาทูครับ ปลาทู ว่าปลากินนะครับเปลี่ยนแบตอยู่ เปลี่ยนแบตอยู่ กำลังไว้หนึ่งครับ แรกๆเงียบมากนะครับเดี๋ยวนี้กินทีทีเลย อืมอืม เอาแล้วเอาแล้ว เหมือนจะหลุด ไปหลุด วัดกึกหนึ่งแล้วหลุดไปเลย ไม่ต้องปั้นใหญ่นะครับเหยื่อ เท่านี้พอ ขนาดปลาตัวหนึ่งต่อเหยื่อก้อนหนึ่งนี่แบบ ถ้าเราปั้นใหญ่มันก็ มันก็เปลืองโดยใช่เหตุ นะครับความความรู้สึก ปลาตัวเท่าฝ่ามือนี้ ปั้นเหยื่อเท่า ไข่เต่า ใช่ไหมไม่รู้ไข่เต่าไซส์ไหน เอ เนี่ย เท่านี้พอแล้ว ตีคอมตัวเอง เอาแล้ว เฮ้ยหนักหนัก อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ตะโกกครับ ยกเลย สวยๆครับ อืม อืมอืม อืมอืม ผ่านไปกำลังกดเลย เบาแล้ว ลุ้นต่อกัน ตะเพียนใหญ่ครับ มีตะเพียนใหญ่ด้วยครับ เหยื่อมันอร่อย อยู่ไหม แต่อยู่นะ กำลังครับ อุ้ยของจริงอันนี้ของจริง ของจริง เหมือนตะโกก ใช้ด้วย โกกครับ ครับใกล้จะได้เวลากลับแล้วนะครับเที่ยงละ กลับสักบ่ายโมง โอ้ยดึงแรงดึงแรง แต่หมุนขึ้นมาเบาๆ กำลังไม่หนึ่งครับ ยังไงคันนี้คันนี้ ขี่มันดึงนะ เช็คเหยื่อหน่อยครับ ไม่อยู่นะ มาครับสองเม็ดสุดท้าย ก่อนกลับ
รักกันนะคะขอชวนกันกลับนะคะขอชวนกันกลับนะคะอ่าฮะกลับดีๆใครไม่อยู่โดนนินทานะคุณน่ะอ่าใครไม่อยู่โดนนินทานะอ่าอ่าอาปากอา
มาอีกตัวครับ หนักๆมาหนักๆปลาอะไร โอ้โหกำลังโบ้ กำลังโบ้โบ้ครับ มาอีกคันนึง มาหนักๆครับมาหนักๆควงมาเลย กำมังครับ มาครับ สองตัวปิด ปิดท้ายสองตัวติด โอเค ปิดท้ายสองตัวสวยๆ โอเคครับได้เวลากลับแล้วเกิดมาดูปลารวมกัน วันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ เหยื่อตัวใหม่ ลำบ่มสูตรใหม่ โอ้ยดึงไม่ขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึง อืม นี่ครับผม มาตอนเก้าโมงกว่ากลับจนเที่ยงครึ่ง ครับประมาณนี้ ไซส์โอเคอยู่ครับ อืม มันหมานมันหมาน โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับช่วงนี้ฝนตก ไม่ค่อยได้ออกเลยนะครับ นี่ก็คลิปแรกในรอบ สามสัปดาห์นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ
ตีห้าแล้วเพื่อนตื่นได้แล้วเพื่อนพ้องเตรียมของเตรียมขันกันเถอะเรามีแผนที่พร้อม อากาศเช้านี้มันได้ฟ้าสวยน้ำใส ไม่รอช้าอย่าเสียดายเวลาชีวิตไป เสียงคลื่นเดินนมมันดังร้องไปทางที่